ส่วนเหตุการณ์นี้ที่กำแพงเพชรก็หนักค่ะในกรุงวัย สี่สิบหก ปีถูกทำร้ายร่างกายฝ่ายที่ทำร้ายร่างกายเป็นกำนันแล้วก็มีพวกด้วยนะคะหนักขนาดไหนปอดแตกหัวเละหน้าถูกปืนตบเย็บไปยี่สิบกว่าเข็ม
โอ้โฮ
ไปดูเหตุการณ์ค่ะ
เอา มันไม่ไหวกันแล้วพอเฮ้อะคนเมาคนเมา คนเมาคนเมาพี่ คนเมา คนเมาพี่หายไปเลย มาเลย
คนเจ็บคือในกรุงอายุ สี่สิบหก ปีนะคะถูกทำร้ายจนสลบอะค่ะอย่างที่มิ้วบอกว่าอาการเขาหนักนะคะ ปอดแตกหัวเละเลยหน้าเนี่ยถูกปืนตบจนแตกยับเย็บไปยี่สิบกว่าเข็มตาสองข้างบวมจนปิดเลยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้น ห้าโมงเย็น สิบสี่ เมษายนหน้าบ้านกำนันในพื้นที่ตำบลวังตะแบกอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับพี่สาวของคนเจ็บค่ะพี่สาวเล่าว่าน้องชายถูกในดงคำเผือกซึ่งเป็นกำนันในพื้นที่กับพวกรวมแล้วสามคนรุมทำร้าย ในคลิปจะเห็นว่าน้องชายถูกรุมทำร้ายจนล้มไปกับพื้นยังโดนเตะซ้ำยังโดนกระทืบซ้ำจนสลบคาที่กำนันเอาปืนตบหน้าจนแตกยับแล้วเอาปืนเหมือนกับว่ายิงขู่ด้วยอะค่ะโอ้โหคุณผู้ชมขออนุญาตให้ดูหน้าคนเจ็บนิดนึงนะคะแล้วหลังเกิดเหตุกำนันกับพวกเนี่ยโพสต์ข้อความท้าทายอีกด้วยอะค่ะ เพื่อนของคนเจ็บก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้ ในกรุงกับคู่กรณีมีปัญหากันมาก่อนในวัด ตอนนั้นเพื่อนๆก็ช่วยกันห้ามแล้วก็พาในกรุงคนเจ็บอะค่ะกลับมากินเหล้ากันที่บ้านเพื่อน จนถึงเย็นก็พาในกรุงไปส่งบ้านแต่คุณผู้ชมคะบ้านในกรุงอยู่ใกล้กับบ้านกำนัน
อา
คือกว่าจะไปถึงบ้านในกรุงต้องผ่านหน้าบ้านกำนันก่อนนะคะ
ครับ
เพื่อนบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งในกรุง กำนันถือเก้าอี้มายืนขวางเลย จะเอาเก้าอี้ฟาดเพื่อนบอกก็ห้ามเอาไว้ห้ามแต่ไม่มีใครฟังนะ ในกรุงเนี่ยโดนรุมทำร้ายไปแล้วกำนันยิงปืนลงดินเพื่อขู่ด้วย เพื่อนคนนี้ก็รีบพาในกรุงกลับไปส่งบ้าน แต่มันไม่จบแค่นี้ค่ะเพื่อนบอกว่ามารู้อีกทีคือในกรุงย้อนกลับไปหากำนันถึงบ้านกำนันอีกรอบนึง โดนรุมทำร้ายซ้ำจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
คือเราไม่พอใจกันในวัดไงคือว่าผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกผมจะเอามาคุยกันมาเคลียร์กัน อันนี้คือเขาไม่ยอมกันเขาก็ ลุกขึ้นจะมีเรื่อง เตะกันแต่เตะไม่ถูกหรอกอันนี้ผมก็พากันกลับบ้าน ก็มาเจอที่บ้านเขา กินกันอยู่หน้าบ้านเขาบ้านกำนันนะนะ แล้วก็ออกมาขวาง
ใครขวางครับ
กำนันครับ
ถืออะไรออกมามั่ง
ก็ถือเก้าอี้เก้าอี้ออกมาตัวนะ
อ่ามาขวางไว้
เตรียมจะฟาดผมก็จอดรถแล้วลงไปห้ามเขาเขาไม่ฟัง
คุณผู้ชมคะแต่เพื่อความเป็นธรรมนะคะทีมข่าวของเราไปคุยกับกำนันด้วยนะคะกำนันดงเป็นกำนันตำบลวังตะแบกอะค่ะกำนันบอกว่ากำนันกับหลานๆไปเที่ยวที่จุดเกิดเหตุหลานพาแฟนไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆแต่โดนคู่กรณีที่อยู่บนรถกระบะเตะเข้าที่หน้ากำนันบอกผมมาไปห้ามก็เลยทะเลาะกันสุดท้ายไม่อยากมีเรื่องชวนหลานกลับบ้าน แต่คู่กรณีจะตามมา ในมือเนี่ยถือถุงน้ำแข็งเหล้าโซดาแล้วก็เอาถุงฟาดกำนันกำนันบอกโมโหก็เลยต่อยกัน เพื่อนของคู่กรณีมาห้ามแล้วก็พาคู่กรณีกลับบ้านไปซึ่งก็หมายถึงในกรุงอะนะคะแต่ในกรุงอะไม่จบ ย้อนกลับมาหาที่บ้านกำนันอีกรอบนึงอะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามในคลิปกำนันบอกว่า ผมไม่ได้ร่วมทำร้าย ผมยืนดู ส่วนปืน ก็ไม่ใช่เลยไม่ได้ยิงปืนลงดินไม่ได้เอาปืนตบในกรุงด้วยเอาลองฟังเสียงกำนันดูหน่อย
จะเล่นเก็บ จริงๆนะผมไม่ได้มีเรื่องเขานะเขามีเรื่องกัน อ่ามึงอะไรจริงลอกกูตัวตัวนี่ก็บอกเอ้าตัวตัวก็ตัวตัวเขาก็มา ผมก็บอกเขาห้ามผมกำนันอย่าไปยุ่งปล่อยมันพี่สาวเขานะ มันไม่ให้มันต่อยตัวตัวไปเลยมันอย่างงั้นมันไม่จบ แต่แล้วแต่มึงนะไอ้คนที่ตีกันนะก็บอกเออมีเวลาจบกัน พี่สาวเขาก็คุยเองนะปล่อยบอกให้ผมอยู่อยู่เฉยปล่อยมันตัวตัวแล้วก็ แต่เจ้านั้นก็ไม่รู้เป็นอะไร อะไรกับไอ้โดงไอ้โดงจริงๆผมไม่มีเรื่องมันไม่เคยมีเรื่อง
ส่วนเรื่องทางคดีนะคะตำรวจบอกว่าก็ได้รับแจ้งความเอาไว้แล้วค่ะตอนนี้รอใบรับรองแพทย์นะคะว่าในกรุงอาการสาหัสหรือไม่เมื่อได้ใบรับรองแพทย์มาแล้วก็จะแจ้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีกับกำนันนะคะเพราะว่าตอนนี้ในกรุงยังอาการไม่ดีขึ้นเลยอะค่ะยังต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพราะว่าอาการหนักมากเลยอะค่ะ